หมู่บ้านนี้มีไทยที่เราต้องการ อยู่ในทำเลที่เราต้องการเป็น safe zone ที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักแบบมีความสุข นั่นก็คือเป็นนิยามความว่าบ้านของเรา สวัสดีค่ะ ชื่อทิพย์สุดาสัตว์ประกอบนะคะ ชื่อเล่นว่าฝ้ายค่ะ ตอนนี้ถ้าเป็นภายในครอบครัวก็จะมี สาม ท่านค่ะ พ่อแม่ลูก แล้วก็คนภายนอกก็คือมีพี่เลี้ยงกับน้องแม่บ้าน แล้วก็มีสุนัขอีกสองตัวค่ะ เรามองว่าหมู่บ้านเนี้ยตอบโจทย์มากเลยค่ะ มีสัดส่วนนะคะในการใช้ชีวิตอะในแต่ละวันของสมาชิกของแต่ละคนในบ้านเนี่ยครบถ้วน มีทั้งพื้นที่ที่เป็นส่วนตัว แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นส่วนรวม ซึ่งบ้านหลังเนี้ยตอบโจทย์ตรงนี้ ขอย้อนไปที่หมู่บ้านเก่าที่เคยอยู่ เราจะเจอปัญหาเรื่องรถติด พอมาตรงนี้ปุ๊บ แค่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยถึงเป้าหมายที่เราต้องการละ เวลาที่ไปซื้อของไปโรงพยาบาลหรือไปสถานที่บันเทิงต่างๆเนี่ยใกล้สามารถที่จะทำธุรกิจต่างๆค่ะ โดยที่ซัพพลายเออร์หรือ partner เนี่ยอยู่ที่เนี่ยกันอะค่อนข้างมาก อย่างที่บอกว่าบ้านเราก็คือมีสมาชิกข้างนอกด้วย ก็คือพี่เลี้ยงกับน้องแม่บ้านนะคะ ไทยที่เราอยู่เนี่ย happy มากเลยตรงที่ว่ามีห้องอะค่ะรองรับให้พวกเขารวมถึงเรื่องห้องน้ำพวกเขาเนี่ยมีความแบบว่าเป็นส่วนตัวมากๆ เขาก็รู้สึก happy รวมถึงเราก็รู้สึก happy ถ้ามุมโปรดนะคะ ก็จะเป็นห้องข้างล่าง จากที่ปกติเนี่ยเขาจะใช้เป็นห้องผู้สูงอายุ แล้วก็ adapt มาเป็นห้องทำงาน งานอดิเรกก็คือเป็นพวกสะสมพวกโมเดล ลูกเขาก็จะแบบว่า <laughs> ขอเข้ามาดูโมเดลมาดูตุ๊กตาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือเรารู้สึกว่าเนี่ยห้องเนี้ยคือพื้นที่ไม่ใช่แค่เป็นความสุขแค่ของเรา เป็นความสุขของสมาชิกในบ้านด้วย อย่างที่บอกก็คือเรามีทั้งเด็ก แล้วก็มีทั้งสุนัข ทุกคนได้ใช้ Facility แต่ละด้านนะคะ ครบกันหมดเลยคนละจุดที่เราใช้บ่อยๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของสวนตรงปาร์คเนี่ยเขาเหมือนจะเป็นเหมือนกับว่าบ่อน้ำอะใหญ่ๆทิศทางของลมอะค่ะ ดีมากเลย แล้วก็คือจะพาเด็กๆอะค่ะ ไปขี่รถจักรยานเล่น พาน้องสุนัขเนี่ยไปเดินเล่น พอย้ายมาอยู่ที่เนี่ยเขาดูอารมณ์ดีขึ้น แววตาสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ ดูสดใสขึ้น สระว่ายน้ำที่เนี่ยมีขนาดใหญ่มากเลย เวลาที่เพื่อนๆของลูกอะค่ะ มาที่บ้าน เราก็จะพาเด็กๆอะค่ะ ไปเล่นที่สระว่ายน้ำได้เลยทำให้เด็กๆอะมี activity อยู่ในบริเวณหมู่บ้านได้ อันที่สองก็คือบริการหลังการขาย เวลาเรามีปัญหาหรือเจอปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถแจ้งส่วนกลางได้เลย เรารู้สึกได้ถึงเรื่องความปลอดภัย กว่าจะเข้ามาในหมู่บ้านได้เนี่ย ขั้นตอนหลายๆอย่างอะค่ะ มีขั้นมีตอนหมดเลย อาจจะยุ่งยากหน่อย แต่คุ้มที่จะเสียเวลา ทำให้เรามั่นใจว่าการที่เราเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย เราจะได้รับความปลอดภัย บ้านหลังนี้นะคะ ปลดล็อกทุกสิ่งที่เรากำลังตามหา รวมถึงรองรับสมาชิกใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต สำหรับฝ้ายบ้านหลังนี้ตอบโจทย์ครอบครัวของเราที่สุดแล้วค่ะ